โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ สนามบินซูริกเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก ออกมาหน้าชานะคะ ก็อากาศเย็นมากๆนะคะ แล้วก็วิว ระหว่างทางคือแบบว่ามองไปที่หน้าต่าง สวยมาก ตอนนี้เราก็จะไปรับกระเป๋า แต่ว่าผ่านวิธีการตม.ก่อนนะคะ
หลังจากที่เราต่อแถวนะคะ รอผ่านพิธีการตม.เรียบร้อยใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง เราก็เดินทางต่อด้วยรถไฟเพื่อที่จะเดินทางมุ่งหน้าไปที่เมือง Lucerne เราวางแผนการพักที่เมือง Lucerne นะคะ เป็นเมืองแรกเลย 2 คืน เพื่อที่เราจะได้ไปเที่ยวตลาดคริสต์มาสแล้วก็เดินไป เที่ยวใน Lucerne รอบๆนะคะ แล้วก็รวมถึงเราจะไปขึ้นเทือกเขา Rigi Kulm ด้วย เพราะว่าเป็นหนึ่งในเทือกเขาที่ขึ้นฟรีเมื่อคุณซื้อ Swiss Travel Pass บอกเลยว่าการเดินทางใน Switzerland นะคะจำเป็นมากๆสำหรับนักท่องเที่ยว คุณควรจะซื้อ Swiss Travel Pass อย่างเรา2คน ซื้อกันคนละ 8 วัน ก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาเลยนะคะ ก็ซื้อไปเลยค่ะคุ้ม อาจจะแบบตกคนละ10,000กว่าบาทนะคะ แต่บอกเลยว่าดีกว่าเสียเป็นเที่ยว เพราะเที่ยวละประมาณ 500 กว่าบาท เปรียบเทียบระยะทางก็คือระหว่างดอนเมืองไปรังสิตไม่คุ้มเลยจ้ะทุกคน แล้วก็ออกมานะคะ ระหว่างเหนื่อยๆนะคะ เราเห็นวิวสวิตครั้งแรกหายเหนื่อย
ฮัลโหล ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Lucerne แล้วนะคะ อากาศหนาวมาก น่าจะเลขตัวเดียวใช่ไหม
ใช่
คือหนาวแบบมือแข็งอะ จนต้องแบบว่าเอามือเข้าไปในเสื้อโค้ทนะคะ เพราะว่าใส่ถุงมือแล้วเมื่อกี้คือมันแน่นมากไม่ถนัดนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะเพื่อนๆ อันนี้นะคะก็มาอยู่ในตัวเมือง Lucerne นะคะ แบบนี้ แต่ที่สำคัญนะด้านหลังของเรา ไฮไลท์ของวันแรกนะคะก็คือเป็นตลาดคริสต์มาสที่ Lucerne นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวตลาดคริสต์มาสกันนะคะ ไปเลย ไปกันเลย เราเข้าตลาดกันเลยนะคะ แต่อันดับแรกนะ ก็ต้องตรวจ วัคซีนพาสปอร์ต แล้วก็ต้องตรวจตัว Swiss Certificate ด้วยนะคะ เราทำมาเรียบร้อยแล้วก็เข้าสถานที่แบบนี้ได้เลยนะ สวยงามมากอ่ะทุกคน
แต่ก็เป็นตลาดเล็กๆหรือเปล่าไม่ได้ใหญ่มากหรือเปล่าไม่รู้นะก็คือเพิ่งมาถึงเหมือนกันนะคะ แพนไปรอบๆบรรยากาศ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินสแกนรอบๆก่อน
เมื่อกี้ก็แอบพูดภาษาฝรั่งเศสทักทายแต่พูดไม่เป็นหรอกนะก็เลยพูดภาษาอังกฤษแทน
Dankeschön.
10 10 10 โอเค
The deposit.
อ๋อ deposit โอเค
5 francs.
Return.
Bring back the cup, you get back 5.
If I return when I finish.
Yeah, but you can return, you get back the money.
อ๋อ
Or you can hold it, take it home.
อ๋อโอเค thank you so much.
Thank you.
Merci beaucoup.
ตอนนี้เราจะมาเป็นวัยรุ่นสวิตนะจ๊ะ
ชนแก้ว ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปสถานีรถไฟ ซึ่งเราจะขึ้นรถไฟไปที่ Rigi อันนี้จะต้อง ขึ้นรถไฟสายไหนบ้างนะ
จากการถนน
โอเค ไปข้ามถนนกันก่อน
จาก Lucerne ไปที่แอนติ
Lucerne ไปที่อะไรนะ
ลู
แอนติ
แอน
แอนติอ่านไม่ออก โอเคปะ
และนี่เป็นขบวนรถไฟที่เรากำลังจะไป
นี่
เนี่ยนะ
IR 26
9:18 IR 26
มาลงที่
Treno Gottardo
<laughs>
Direction ลาคาโมเอ้ยโลคาโม
โล โลคาโน
โลคาโมโอเค ประมาณนี้ทุกคน
ก็เดี๋ยวเรารอรถไฟมานะคะ อีกประมาณกี่นาทีนะไกด์
18 นาที
18 นาทีรถไฟจะมานะคะแล้วรถไฟที่นี่คือแบบว่ามา รถไฟที่สวิตเนี่ย มีแบบขบวนแบบมาถี่ๆเลยไม่ต้องกลัวว่าแบบว่าโอ๊ยพอพลาดอันนี้แล้วเดี๋ยวจะรอ
เป็นชั่วโมงไม่ถึง
เป็นชั่วโมงไม่อย่างนั้น แต่ว่าแล้วแต่ที่นะ ถ้าเป็นแบบว่า เที่ยวบนเขาต่างๆภูเขาต่างๆอะนะก็ต้องเป็นรอบๆรอบหนึ่งถ้ารถไฟไปแล้วก็จะรออีกครึ่งชั่วโมงบางอันก็แบบเป็นชั่วโมงก็มีแล้วแต่ โอเค ไป เราไปหาที่ยืนรอกัน โอเคพวกเรา ตอนนี้ก็มาถึงสถานีรถไฟ อะไรนะจ๊ะ
อันกาดู
อันโกจู ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าอ่านไม่ออกจริงๆว่ะ
ไปจ้า มือแข็งไปหมดแล้ว เราเข้าไปที่สถานีรถรางลิอาร์ลิกิบาน ไปเลย โอเค เข้ามาข้างในต้องใส่แมสด้วย โอ้ย สวยมากแม่ ว้าว และแล้วเราก็เดินทางมาถึงสถานีแรกที่เขาจะหยุดให้ลงนะคะ สถานีแรกนี้นะคะ เขาก็จะหยุดให้ลงประมาณ 10 นาทีนะคะ เรานักท่องเที่ยวนะคะ ก็ไปถ่ายรูปเลยจ้ะ แต่สำหรับ ชาวสวิสนะคะ เขาก็จะมา holiday เนี่ย จะมาเล่นสกีกัน จะพามาเป็นครอบครัวเลยนะ แล้วก็ เด็กตัวน้อยๆนะคะ เขาก็จะเล่นทั้งสกี แล้วก็มี sledding ด้วยนะ จะบอกว่าเจ๋งมากๆเลยทุกคน
และนี่จ้ะ พูดไม่ทันขาดคำนะคะ ตัวจิ๋วมาแล้วค่ะ จะบอกว่า เด็กๆที่นี่นะคะ มี activity ตั้งแต่เด็กๆเลย ไม่ได้ดูมือถือ ไม่ได้ดูแท็บเล็ตนะ วันหยุด holiday มากับครอบครัวนะคะ มีกิจกรรมให้น้องๆทำ อย่าง ยังเด็กอยู่ คุณพ่อคุณแม่ก็จะจับใส่ sledding นะคะ แล้วก็ลากจูงกันไปนะคะ แล้วก็เริ่มโตขึ้นมามันเริ่มโตขึ้นมาหน่อยเนี่ย ก็จะเริ่มเล่นสกีละ ซึ่งเล่นเก่งมาก เก่งมากแบบมากกอไก่ล้านตัว คือแบบโอ้โห ถ้า ไม่ได้ตัวเล็กนี่คือคิดว่าแบบผู้ใหญ่เล่นเลยอะทุกคน แล้วก็วิวที่นี่นะคะ route ต่างๆ เห็นแบบนี้ไม่ใช่วิว baby นะจ๊ะ โหดเหมือนกันนะคะ ถ้าเล่นไม่ดีก็สู่ขิตได้นะคะทุกคน ก็ใครมาเล่นครั้งแรกก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะ
อันนี้ถ้าใครมือโปรก็ขึ้นไปสูงหน่อยนะจ๊ะ ไล่ลงมาเลยจ้ะ น่าจะมีลงมาละ มีให้ฉันเล่นลากเลื่อนไหมจ๊ะ ฉันอยากจะเล่นลากเลื่อนบ้างจ้ะ ถ้าคนไทยจะรู้จัก ยอดเขาลิกิก็คือจากเรื่องอย่าลืมฉันน่ะที่เขาบอกว่ามาถ่ายตอนอวสานที่นี่ โอเคอะสวยบรรยากาศดี ภูเขาหิมะ ต้นไม้ต้นสนทะเลหมอก งาม ใช่ไหม ช่วย ค่ะฝรั่งก็มา hiking แล้วก็มาเล่นแบบว่า ตัวลากเลื่อนอะนะ แล้วก็พาน้องหมาขึ้นมา อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่น sled กัน เราก็เช่ามาแล้ว ราคาเช่าก็คือชิ้นละ10 ฟรัง แล้วก็มัดจำอีกชิ้นละ10 ฟรัง เพื่อที่จะเอาตัว sled เนี่ยไป return ข้างล่าง แล้วก็จะได้เงินมัดจำคืนนะ โอเค ไปกันเลย เนี่ย ก็ เดี๋ยว เราจะลงจากตรงนี้ไปตรงนู้นข้างล่างนะ ที่คุณพ่อจูงน้องอยู่อะ นั่นน่ะทางที่จะ sled ลงไป ตื่นเต้นอะไม่เคยเล่นน่ะ อ่ะ มา
ไปขึ้นไปข้างบนก่อน
ขึ้นไปข้างบนก่อน
นั่งนั่งนั่ง นั่งดินั่ง นั่ง
อันนี้คันนี้ อันนี้ต้องอยู่ข้างหน้าดิ เชือกอะ
นั่งก็ถือไปให้หน่อยเดี๋ยวนั่งไปก่อน
โอเค
นั่งดินั่ง นั่งนี่
<laughs> อย่าเอาลงเขานะ กลัว
เอาลงเขาเลย
ถีบลงเขา สวยมากจ้า ไปสเลดกันจ้า ต้องขึ้นไปข้างบนตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้
โอ้ยรังไกลนะ เหนื่อยไหม
นิดหน่อย ไปลงข้างล่าง
โอเคลงข้างล่างกัน พร้อมทุกคน เจอกัน ไปแล้วจ้าเด็กโขงรายแรก <laughs> เด็กโขงรายแรกไปแล้วจ้า โอเค ไปเราไปกัน Let's go
เราต้องไปที่ชันๆตรงนู้นไง
ไป ไป พร้อมไหมวัยรุ่น
เขาถ่ายไปข้างหลัง
วัยรุ่นพร้อมปะ ไป เดี๋ยวก่อนนะ ไป ไปด้วยกัน <laughs> ถ่ายให้
มันสวยมากเลยจ้า เอาแล้วนะ เดี๋ยวจะสเลดแล้วนะ วิวแบบสวรรค์สุดๆอะ ชิวไปไหนจ้าหนุ่มๆ สามีไปนู่นแล้วไปแอปหนุ่มๆไหม นั่งไปแล้วจ้า โอเค ไปเราเตรียมพร้อมกันทุกคน โอเค ไป ไปช้าๆก็ได้ พี่ไม่รีบ โอ้โหเด็กแซง เด็กแซง เด็กแซง
ด้วยความติดใจค่ะ เราจะเอา sled นะคะ แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึ่ง ก็คือ นั่งข้างนอกนี้เลย Open Air อีกประมาณ10 นาที รถรางจะออกนะคะ เป็นไง สนุกไหม
หนุกจ้ะ
<laughs>
เอาละค่ะ ทุกคนมาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ Rigi Kulm ทั้งวันเลยค่ะ คือเป็นเทือกเขาที่มันสวยแล้วมันสนุกมากแบบที่เราไม่ได้คาดคิดคือเกินคาดมากๆ Rigi นะคะ อย่างที่เคยหาข้อมูลนะคะ ก็จะมีคนแนะนำค่อนข้างน้อย คนก็จะแนะนำว่าไม่ต้องไปหรอก บางทีสอบถามบริษัททัวร์นะคะว่ามีหิมะไหมที่ Rigi เขาก็บอกว่า Rigi คือเขาที่ไม่มีหิมะนะ อันนี้อย่าไปเชื่อนะทุกคน หิมะเต็มไปหมดเลยค่ะ ถ้าทุกคนไป Switzerland นะคะ ก็อย่าลืมแวะ Rigi นะคะ แล้วทุกคนจะฟินและประทับใจเหมือนป๊อปกับพันแน่นอนนะคะ และนี่ค่ะ ปิดท้ายกันด้วยระหว่างที่เรา sledding ไปนะคะ ในเส้นทางหฤโหด แต่ว่าวิวสวยแบบสวรรค์มากๆ เราก็แวะพักทานฟองดูชีสที่ Rigi วิวหลักร้อยล้านมากๆค่ะทุกคน ก็ทานได้อร่อยนะคะ ก็แต่ได้ทานได้ไม่เยอะอะ เพราะว่ามันก็แบบก็นะ เข้มข้นนะคะ แต่ก็ทานกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ มันฟินมากๆเลย ยังไงนะคะทุกคนฝากกดไลค์นะคะ แล้วกด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ให้กับช่อง Let's Do It ชีวิตมันสั้นนะคะ และเราจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็จะพยายามตัดคลิปให้ไวกว่านี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ มือใหม่หัดตัดคลิปเลยค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หวังว่าความสุขของเรานะคะ ได้แชร์ไปให้ทุกคน ให้ทุกคนได้เห็นวิวสวยๆ ได้ไปเที่ยวกับเรานะคะ บอกทุกคนไว้เลยค่ะว่า Let's do it ชีวิตมันสั้น อยากทำอะไรให้รีบทำนะคะ ไม่ใช่แค่การเที่ยวท่องเที่ยวอย่างเดียว แต่ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ทุกคนอยากจะทำ ให้ทุกคนลงมือทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็แฮปปี้มากๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
โอ้ยง่าย
หมุน ยืดแล้ว
โอ้โหยืดมาก <laughs> ยืดมากจ้ะอ่ะลองดูอืม
เป็นไง
อร่อยชอบอาจจะออกเค็มๆนิดนึง แต่โดยรวมโอเค
หมุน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 
อืม อร่อยมาก
อืม อืม อร่อย
เราใส่ชีสไง
อืม อืม อร่อย อร่อยครับ
อร่อยเนาะ โอเคเราขอตัวไปทานก่อนนะคะ
น้องหมาด้วย
น้องหมา น้องหมา กลับบ้านกับพี่ไหมลูก แต่เจ้าที่ที่บ้านพี่ก็แรงอยู่นะ พี่นมสด โอเค ไป